สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเล่าฟังเกี่ยวกับอัปเดตกิจกรรมต่างๆของเกม อี เอ Sport FC Mobile นะครับ มีอะไรบ้างนะคร่าวๆก็จะมีกิจกรรม TOTY Nominee C แล้วก็ Icon Week สาม นะครับ มี UCL ของใหม่เข้ามานะในวันนี้ ต่อเวลาพิเศษมีอัปเดตนะครับ อีกอย่างนึงก็จะเป็นลีกนะครับ มีการรีลีกมาแล้วนะ แล้วก็การรีแรงด้วยนะครับ ในวันนี้ก็มีการรีแรงมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆที่เราจะต้องรู้นะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวรอฟังกันได้เลยนะครับ
ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ไอ ดี Password หรือ อี ไอ ดี ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line at at CookieLand หรือ Facebook Fanpage CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม คิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ
ในวันนี้ก็มีตั๋วค่ายสอหานักเตะแจกเหมือนเดิมนะครับ ก็กดรับกันได้เลยนะ เข้าเกมมานะอันนี้ สำหรับต่อเวลาพิเศษนะครับ ก็เอาซองแดงออกไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรมาอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อย่างเช่นอันนี้เลย สี่หมื่น แต้มเนี่ย ตัว drop เนี่ยก็เพิ่มตัว drop ใหม่เข้ามาแล้วนะ ก่อนหน้านี้จะไม่มีมัลดินี่มีมัตเทอุสนะครับ ตอนนี้ก็มีมาแล้วนะครับผม rate ต่อเวลาก็ตามนี้เลยนะครับ สามารถกดดูกันได้นะ ที่ตัว i ตรงนี้นะครับผม ทั้งตัว drop แล้วก็ rate เลยนะ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะ อันนี้ก็เหมือนเดิมอะแค่มันไม่มีซองอ่างเปาแล้วนะ สี่พัน แต้มนะครับ ตัว drop เนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนมาตาม สี่หมื่น นะครับผม มีมาวันนี้นี่มาเทอุสเหมือนกันนะครับ แล้วก็ rate drop ก็จะตามนี้นะครับผม ก็ลองสุ่มดูนะ ใครเก็บแต้ม รอสุ่มรอบใหม่เนี่ยมันมาแล้ว ตามที่ผมบอกไว้เลยเนาะว่าจะมาวันที่หกวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะสุ่มเหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะไปสุ่มใน live stream นะครับ แต้มผมพอแล้ว เดี๋ยวผมไปแลกเพิ่มก็ได้ สี่หมื่น แล้วนะ ใครอยากจะไปลุ้นกับผมก็สามารถไปลุ้นกันได้นะครับใน live stream เนาะ เจอกันนะครับผม แล้วในวันนี้มีอัปเดตทัวร์นาเมนต์ UCL มาให้เราเล่นกันด้วยนะครับ ก็จะอยู่ในนี้เลยเนี่ยการแข่งขันนะ กดเข้าไปเนี่ยก็จะมีให้เราเล่นสัปดาห์ละสามครั้งนะครับ เห็นไหมมันจะรีทุกเจ็ดวันเนาะ ก็จะให้เราเลือกระดับความยากนะครับ อ่ะอย่างตำนานเนี่ย เข้ามาเราก็จะต้องเลือกทีมที่เราจะเล่นนะครับ ส่วนของที่จะแจกเนี่ยเรากดดูที่กล่องของขวัญก็ได้เนี่ย เนี่ยเราก็จะมีแจกโทเค็นทัวร์นาเมนต์ UCL ด้วยนะครับ มีการชนะครั้งแรกด้วยนะ จริงๆมันก็เป็นอะไรที่คุ้นเคยนะ มันเคยมีแบบนี้มาบ่อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ World Cup ตั้งแต่ยูโรอะไรพวกนั้นแล้วนะครับ อันเนี้ย แล้วอันนี้เป็นระดับยากสุดเนาะ ก็จะแจกชนะครั้งแรกเยอะหน่อย ส่วนอันนี้ก็จะน้อยลงนะ ระดับ World Class เห็นไหม แต้มที่แจกตอนได้แชมป์ก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับ ก็สามารถกดดูเอาได้เลยนะครับผม เล่นเพื่อที่เก็บสะสมไอ้โทเค็นทัวร์นาเมนต์ UCL นั่นแหละ แล้วก็แลกในร้านค้าได้นะครับสำหรับโทเค็นก็จะอยู่ในแลกเปลี่ยน แล้วก็อันนี้เลยทัวร์นาเมนต์นะก็เนี่ยก็จะมีมาเชลโน่ให้แลกนะครับ แลกได้ห้าตัวต่อสามสิบวันนะ มีเขียนเอาไว้เนาะใช้หกร้อย มีสุ่มนักเตะนะครับ rate ต่างๆ แล้วก็มีเงินนะครับผม ใครมีเวลาก็สามารถมาเล่นกันได้นะสำหรับโหมดใหม่ทัวร์นาเมนต์ UCL นะครับ ส่วนนักเตะ UCL เนี่ยในกิจกรรมที่ผ่านมาที่มันมีการอัพ โอ อาร์ เพิ่ม ตอนนี้ก็ยังไม่อัพนะ เท่าที่ผมเช็คดูนะครับเนี่ยดูกันได้เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะอัพเมื่อไหร่นะครับอ่าเห็นไหมไอ้เบลเด้อะไรพวกนี้มันต้องเพิ่มเป็นร้อยห้าเนาะ เออโกนาเต้นี่ก็เหมือนกันต้องขึ้นเป็นร้อยห้าแต่ตอนนี้ก็ยังไม่อัพนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูข่าวสารกันต่อไปว่าจะอัพวันไหนนะ Thunderstruck ก็เหมือนกันนะครับคีเวลเนี่ยเข้าเงื่อนไขหมดแล้วนะ ก็ยังไม่อัพมานะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นดีมาโก้ ก็เข้าเงื่อนไขเหมือนกันสอง โอ เอ อาร์ นะเนี่ยดีมาโก้ก็ยังไม่อัพนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันนะว่าจะอัพวันไหนนะ เดี๋ยวถ้ารู้เนี่ยเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับการอัพ โอ เอ อาร์ ทั้ง UCL แล้วก็ Thunderstruck เลยนะครับ ส่วนตัวอื่นๆอ่ะที่ยังไม่ได้พูดอ่ะอย่างแลมพาร์ดฟานเพอร์ซี่เนี่ยเพราะว่ามันยังไม่เข้าเงื่อนไขนะ เออก็เลยยังไม่พูดนะครับแลมพาร์ดกับฟานเพอร์ซี่ยังต้องลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายนะ จะเตะช่วงช่วงกลางเดือนนะครับ ช่วง สิบห้า สิบหก แถวๆนั้นนะทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ใน TOTY ก็มีผู้เสนอชื่อ C มาแล้วนะครับในวันนี้ เข้ามาเนี่ยก็จะมีให้เราเล่น skill game นะครับ กดเริ่มได้เลยนะ ก็เล่น skill game นะครับ เพื่อที่จะเก็บสะสมอันนี้เลยนี่ โทเค็นผู้เสนอชื่อ ที วาย ซี เอ นะครับ แล้วก็โทเค็นผู้เสนอชื่อ ที วาย ซี บี นะ ก็จะเป็นแต้ม A กับ B อะไรง่ายๆ ทุกอันเลยนะ มันจะมีแจกอยู่เนาะเนี่ย แล้วพอเล่นครบสอง skill game ก็รับตรงนี้ได้นะครับ แล้วพอเล่นครบสี่ skill game เนี่ยก็รับตรงนี้ได้ ส่วน A กับ B เนี่ยจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ด้วยนะ ใครอยากได้ A เนี่ยก็เอา B มาแลกเป็น A ได้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้ B ก็เอา A ไปแลกเป็น B ได้เช่นกันนะครับ มันหมุนเวียนกันได้อะ A กับ B เออ มันแลกเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็จะมีให้เราเอา A กับ B นั่นแหละมาเดินตรงนี้นะเพื่อรับของนะครับเห็นไหม เนี่ยมันใช้ สี่สิบ นะมาเชลาโน ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกทางไหนนะ A ก็จะหนักๆไปทางมาเชลาโนนะครับ มันจะมีมาเชลาโนเยอะนะสำหรับ A นะ ส่วนถ้าเป็น B ข้างล่างเนี่ย มันก็จะเป็นสุ่มนักเตะมากกว่ามาเชลาโนนะครับ ง่ายๆ เออ ประมาณนั้น คิดว่าน่าจะรับได้หมดนะ ผมว่าก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวก็ครบนะ ก็ประมาณเท่านี้เลย ไม่มีอะไรแล้ว ง่ายๆนะสำหรับ chapter นี้นะ ผู้เสนอชื่อ C นะครับ แล้วก็นักเตะที่เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มด้วยตำนานเนาะ ก็จะตามนี้เลยนะ มีแกเรตเบล ด็อกบา ซาเนติ บุฟฟอน เปอร์ตี เจอราร์ดนะครับ ตามหลุดเลยนะที่ผมเคยให้ดูไปก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนๆนะครับ แต้มเนี่ยก็จะใช้แลกตามนี้เลยนะ เบลใช้ หนึ่งพัน ด็อกบาใช้ ห้าร้อย ซาเนติ หกร้อย บุฟฟอน เจ็ดร้อยห้าสิบ เปอร์ตี ห้าร้อย เจอราร์ด สามร้อย นะครับ ซาเนติเป็น ซี เอ็ม ด้วยนะ แปลกดีนะครับ เออ หลายๆคนเล็งว่า เอ้ย มันน่าจะร้อยหกป่ะพี่ แล้วเป็น อาร์ บี อะไรอย่างงี้นะ ปรากฏมาเป็น ซี เอ็ม เฉยเลยนะ ซาเนติ ส่วนแกเรตเบลก็โหดเอาเรื่องเลยนะ ดูพลังดิ ยังโหดนะพี่ลิง มีจักรยานอากาศด้วยนะครับ ร่างที่แล้วมันไม่มีปะไอ้ร่างร้อยสามมาแต่ร่างนี้มีด้วยนะ แล้วก็บุฟฟอนนะครับ นี่บุฟฟอนไม่มีขว้างไกลนะ ตัวนี้ เหมือนร่างเก่ามาร่างเก่าก็ไม่มีเนาะจำได้อ่ะแต่พลังก็ตามนี้เลยนะ ก็ stat ดีอยู่นะ เออ ด็อกบาร์เนี่ยผมว่าเฉยๆว่ะ ฟันบันเทนเหมือนจะดีกว่าปะ สำหรับความคิดผมนะ เท้าอะไรมันดีกว่าด้วยฟันบันเทน work rate ก็สูงๆเหมือนร่างก่อนๆนะครับด็อกบาร์ แล้วก็เปิดตีอาเนี่ยตามนี้เลยเนี่ย คร่าวๆนะครับ หากใครอยากจะแลกตัวอะไรก็สามารถมาแลกกันได้นะครับนอมินีซีก็มีเข้ามาเหมือนกันนะครับในวันนี้นอกเหนือจากตำนานนะครับก็ตัวเนี่ยก็จะตามนี้เลยเนี่ยวินีซุสซาร่าเมสซี่พาเมอร์ลาฟินยาลุกมันนะครับ คาบาคาเฟียสเตโอ เคนบัตโตนี่ชาก้านะครับใครอยากจะแลกตัวอะไรก็แลกกันได้นะแต้มก็ใช้ตามนี้เลยนะครับ ก็ประมาณเท่านี้เลยนะสำหรับนอมินีซีที่มีอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับสำหรับลีกก็รีขึ้นซีซั่นสองมาเรียบร้อยแล้วนะครับการเก็บเลเวลตรงนี้เนี่ยก็รีมาให้เราเก็บใหม่กันแล้วนะก็มาช่วยๆกันเก็บนะครับเพื่อที่จะรับของเพิ่มเติมเนาะเป็นนักเตะเป็นเงินเป็นเพชรแดงเป็นมัชเชลาโน่อะไรก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ลีกว่าจะเก็บเร็วเก็บช้าแต่ละลีกก็ไม่เหมือนกันนะ อ่ะแล้วก็มีในร้านค้านะครับ มีตัวใหม่มาให้เราแลกด้วยนะสำหรับลีกนี่ก็จะมีตูเล่แล้วก็ลีนิเกอร์นะครับตามหลุดเลยนะก็จะเป็น ซี เอ็ม แล้วก็ striker นะครับหนึ่งร้อยหกกับหนึ่งร้อยสี่เนาะส่วนอย่างอื่นเนี่ยไอ้พวกสุ่มนักเตะแล้วก็มาเชลาโน่เพชรแดงอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็น่าจะมีมานะแต่ตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยยังไม่มีเข้ามานะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงเออเดี๋ยวคงมาผมว่าตอนนี้มันสิบโมงอะตอนผมทำคลิปอะมันรีพอดีเลยนะ มันก็เลยอาจจะยังเข้ามาไม่ครบนะครับหรือเอโต้อะไรนี้ก็ยังอยู่นะครับแต่ก็จะอยู่ไม่นานหรอกเอโต้กับกาก้า เดี๋ยวก็น่าจะเอาออกนะไอ้แต้มที่มันจะแจกเพิ่มเนี่ยมันก็ยังไม่แจกเลยนะเนี่ยผมรอมันแจกอยู่เนี่ย สิบโมงเนี่ยตอนนี้ยังไม่แจกเลยนะมันรีพอดีเลยเนี่ยจริงๆมันต้องแจกนะครับเนี่ยถ้าเรากดดูตัวไอตรงเนี้ย มันจะมีแต้มตรงนี้เป็นหลักหมื่นเลยนะที่ผมจะได้อะแต่ผมก็ยังไม่ได้นะตอนนี้แต่เดี๋ยวก็คงแจกนะไม่ต้องกังวลนะครับ เออพอแจกก็จะมีแต้มไปแลกเอโต้อะไรกันได้หลายคนน่าจะแลกกันได้นะครับประมาณนั้นสำหรับลีกวันนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่จะมีมาในวันนี้ก็คือการรี rank นะครับรี rank ก็จะรีสิบเอ็ดโมงนะเห็นไหมเหลือสี่สิบนาทีนะตอนผมทำคลิปมันสิบโมงหน่อยๆไงมันก็เลยยังไม่รีนะครับอาจจะเดี๋ยวหมดเวลาตามที่เขานับเนี่ยก็จะรีนะ ตอนที่ผมลงคลิปเนี่ยน่าจะรีแล้วแหละแต่ว่าผมไม่สามารถรับให้ดูได้เนาะเพราะว่าตอนทำคลิปมันยังไม่รีนะไม่ใช่อะไรอันนี้ก็ต้องรอดูนะของผมก็แชมป์สามหมดเลยนะครับทั้งผู้จัดการทีม Head to Head แล้วก็ วี เอส เอ เลยนะครับผู้จัดการทีมตอนนี้อยู่อันดับเท่าไหร่วะ อยู่อันดับ สี่พันห้าร้อย นะ เรตติ้ง หกแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะครับยังไงก็ไม่หลุดแล้วเพราะว่ามันไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งแล้วนะที่จะรีนะครับ เออประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมไปรับของใน live stream แล้วกัน เออสุ่มร้านค้าก็เหมือนกันนะมันก็จะรีพร้อมกันนะครับ สำหรับ rank เนี่ยนี่เลยนะเห็นปะ เหลือประมาณสี่สิบนาทีเหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นใน live stream นั่นแหละทั้งหมดอะ ต่อเวลาพิเศษด้วยนะที่ผมพูดไว้ตอนต้นคลิปก็เหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปลุ้นใน live stream เย็นนี้นะครับใครอยากจะไปดูผมสุ่มรี rank สุ่มต่อเวลาก็ไปเจอกันได้นะครับผมแล้วก็แพ็คในร้านค้าก็มีอัปเดตมาด้วยนะครับก็จะเป็นพวกแพ็ค C มาแล้วนะครับส่วนในชุดรวมไม่จำกัดเนี่ยมันข้ามแพ็ค B ไปเลยนะมัน A แล้วก็กระโดดมาเป็น C เลยนะครับไม่มี B ให้เราสุ่มเนาะอ่ะแต่ก็มีมาแล้วนะสำหรับไอ้แพ็คไม่จำกัด สองพันห้าร้อย เนี่ยใครอยากจะสุ่มก็มาสุ่มกันได้หรือถ้าใครอยากสุ่มแพ็คอื่นนะอยากเติม เอฟ ซี Point มาสุ่มก็สามารถเติมได้กับร้านคุกกี้แลนด์เลยนะครับก็จะถูกกว่าเติมเองนะครับผม เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมว่าน่าจะสุ่มนะ รอบนี้สัปดาห์นี้เนาะ แต่ว่าน่าจะสุ่มไม่เยอะเท่าสัปดาห์ที่แล้วแหละ เพราะว่าสัปดาห์นี้มีตัวที่น่าสนใจแค่แกเรตเบลตัวเดียวว่าสำหรับผมนะ ตัวอื่นผมว่าเฉยๆว่ะ เออ ผมก็เลยอาจจะสุ่มไม่มากเท่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อาจจะสุ่มแค่พวกแบบที่มันคุ้มๆอ่ะ อย่างห้าร้อยคูณสิบอะไรเงี้ย ไอ้ห้าพัน เอฟ ซี แถมหนึ่งอะไรประมาณนั้นอาจจะสุ่มนะครับ ซึ่งมันก็มาวันอาทิตย์อะไรเงี้ย นะ ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้เติม เอฟ ซี อะไรเอาไว้เยอะนะ เออ ก็แล้วแต่คนนะ วางแผนเราเองแล้วกันนะครับ แล้วแต่คนว่าจะสุ่มอะไรยังไงนะครับผม ทั้งหมดของคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคน ใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันคนละที ส่วนใครไม่กดติดตามให้กับช่องก็ต้องรีบเลยนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเกม อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile ที่ผมจะมาอัปเดตหรือเล่าฟังนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย